Audio Jungle.
ครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ จุ๊บล้มนะครับ นี่นะครับสาเหตุนะครับ เวลาเราไปทำการปะยางนะครับ ช่างนะครับเขาอาจจะลืมขันน็อตตัวนี้นะครับ เวลาเราขี่ไปนะครับ สักพักหนึ่งนะครับอ่าตัวนี้เขาก็จะคลายตัวนะครับ จะทำให้จุ๊บนะครับของเราล้มนะครับ แบบนี้นะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับหลายๆคนนะครับ อาจจะยังไม่รู้นะครับคลิปคลิปนี้นะครับ ผมก็นำวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆนะครับ มาฝากท่านผู้ชมนะครับ ทำแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนะครับ หาท่อแป๊บนะครับ หรือเหล็กอะไรก็ได้นะครับ มาหนึ่งท่อนนะครับ แล้วยัด เหล็กนะครับ ไปตรงช่องนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ยัดไปตรงๆนะครับ ให้ขัดนะครับกับตัว อ่าโชคนะครับ ฝั่งนู้นเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าแล้วทำการ ขัดนะครับ แล้วก็ ดึงนะครับค่อยๆขยับยางนะครับ อ่านี่ครับ ตรงแล้วครับ แค่นี้เราก็ หมุนน็อตเข้านะครับ เสร็จแล้วครับ ง่ายๆนะครับ แค่นี้เองนะครับ อ่าผมคิดว่านะครับหลายๆท่านนะครับ อาจจะเคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับอ่าน็อต หลวมนะครับ แล้วจุ๊บลมของเรานะครับ ล้มนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่ายางอ่อนนะครับ จะทำให้อ่าจุ๊บของเราขาดทันทีเลยนะครับ ตัวนี้เราพยายามทำให้อ่าจุ๊บของเรานะครับ ตรงแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ทำแบบนี้เลยง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ